กักตัว
อันดับแรกก็สิบสี่วันกักตัวก่อน
อาจจะมีแหละเนาะ meeting
คือใช่คือหลังกลับไปเลยอ่ะเราต้องไปเคลียร์ก่อนเพราะเรามาหลังกลับไปเราต้องไปเคลียร์ธุระของแต่ละคนก่อนเพราะเรามาแบบฉุกเฉินก็คือทิ้งงานทิ้งทุกอย่างทิ้งบ้านไว้แต่ว่าหลังจากเราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จก็คงมีนัดกันนอกรอบที่ต้องไปแบบสักทริปหนึ่งที่จะไปแบบเที่ยวด้วยกันพวกเรา
Uh, so first of all, you need to go back into quarantines, <laughs> fourteen days, fun, fun. So um, yes, they came here in on a, on an emergency call. So what they need to do is they, need, they will go back and try to sort everything out in Thailand, and then they will set a trip somewhere in Thailand, and they will go and celebrate together.
I think the, the biggest lesson that they've learned together as a team that they can pass on to the next generation.
อยากจะทราบสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่อยากจะส่งต่อไปยังน้องๆนะครับมีข้อความอะไรบ้างที่อยากจะส่งต่อให้น้องๆครับ
เอาเจ๊ก่อน อ่ะพี่พี่ก่อนก็ได้นะงั้นก็อันดับแรกเลยอะค่ะ คือจริงๆกิ๊บเชื่อมั่นว่าเด็กๆน้องๆรุ่นหลังๆอะค่ะน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยเก่งทุกคนแล้วก็มีฝีมือแต่ว่าสิ่งที่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเรามีอยู่และอยากที่จะส่งต่อให้น้องๆก็คือ อยากให้เขาสร้างความเป็นทีมขึ้นมาเหมือนกับชุดพวกเราก็คือเมื่อไหร่ที่เขาสามารถสร้างความเป็นทีมขึ้นมาได้เนี่ย อย่างตัวอย่างอย่างแบบเนี้ย เราไม่มีเวลาซ้อมด้วยกัน แต่ถ้าคุณเป็นทีม เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะสู้ไปด้วยกันเนี่ย ความเป็นทีมจะช่วยให้ทุกคนเอาชนะได้ แล้วก็มีวันนี้ได้
So from Vilawan, um, team bonding and team spirit is one of the most important factor of this team. They want the next generation to build the same kind of spirit and team bonding because they were coming here for um, emergency call, even though they were not ready, but as a team, as a player that they know each other for, for quite some time, they were able to at least grab two wins.
And forty-five thousand people are watching them live right now. What is their message to them?
ตอนนี้มีคนดูประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนผ่านไลฟ์นะครับ อยากจะให้ทุกคนส่งข้อความกลับไปหาแฟนๆหน่อยครับ
เอาทีละคนเลยพูดก่อนเลย
ก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนนะคะ ขอบคุณ
Thank you for supporting us. Thank you for being with us. Thank you to everybody.
ก็เหมือนมลิกานะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดค่ะ
Thank you for really being with us for the last game.
ก็สำหรับออนก็เหมือนกันค่ะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่อยู่เคียงข้างพวกเรามาโดยตลอดค่ะ ไม่ว่าพวกเราจะแพ้หรือชนะ ทุกคนก็คอย support เรา แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอค่ะ
I would like to thank everybody. Even we win or lose, they always be by our side. They always support us. And thank you very much.
เหมือนกันนะพี่
ก็สำหรับหน่องก็คือก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆสำหรับระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วก็อย่าลืมกันนะคะ
Thank you for all the time that we have spent together on off the court, for everyone being with us, and please do not forget us.
ก็สำหรับตัวซาร่าเองต้องบอกว่าต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่พวกแฟนๆนะคอยให้กำลังใจเราตลอดมา แล้วก็อยากให้เราร่วมกันสร้างความสุขอย่างเงี้ยตลอดไปไม่ว่าจะรุ่นไหนมาทดแทนเราก็อยากให้ทุกคน เชียร์ก็เชียร์อย่างมีความสุขเล่นก็เล่นอย่างมีความสุข
For me, I would like to thank everybody for all the encouragement. We play here. We, we are very happy to be here to play here. We play, we use our passion and for the happiness that we play. And we would like the next generation to be happy on and off the court and also play the game happily.
ก็สำหรับกิ๊บขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอ ขอโทษที่ sensitive เพราะว่าจริงๆแล้ว คือ plan จะไปมีครอบครัวค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเล่นในใน ในเหตุฉุกเฉินคือได้กลับมาเล่นเนี่ยก็มีความสุขแล้ว แต่ที่มีความสุขกว่าคือเพื่อนๆ ที่เล่นมาด้วยกันยอมกลับมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลย แล้วก็ ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ที่ เราเราไม่ได้ทำผลงานดีที่สุดแน่นอน คือเราทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ มัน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 ไม่ได้ดีที่สุด แต่ทุกคน เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดไม่ว่าพวกเราจะผิดพลาดหรือทำดี ก็อยากอย่างที่นุชบอกก็คืออยากให้ แฟนๆวอลเลย์บอลอยู่ดูวอลเลย์บอลต่อไป เพราะว่า เสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอลคือการต้องมีกำลังมีคนดูมีกองเชียร์ค่ะ ก็ ก็อยากให้ มีบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในรุ่นต่อๆไป
First of all, I would like to thank my friends here that us five, six us. That I know that the result was not as planned. We were not ready. Even for me, I was not ready. Training. But to play alongside such friends and teammates is huge moment for me and even though the result is not what we planned, but with all the support of the teammates, we are able to play the game that we wanted to. We got to the and we still have a lot of and for next And play the game as we play with all the smiles and all the happiness.
And your last one is at the count of three, they say thank you once again.
เดี๋ยวผมจะนับสามสองหนึ่งให้ทุกคนบอกขอบคุณค่ะนะครับ แล้วก็อาจจะแบบทำไหว้ด้วยก็ได้
Here we go.
สามสองหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ใจหาย พี่กั้นไม่อยู่ขอโทษนะ
เออ
ถ่ายรูปยังมีรูปปะ
ถ่ายแล้วค่ะพี่จะไม่ไหวแล้ว สานี่ค่ะสั่นมึกอยู่เนี่ย ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยสัมภาษณ์ต้นต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ปอยปอย
เราเราออกมาก็ได้ตอนออกมาก็ได้ข้างนอกเออเดี๋ยวเจอกันเนี่ยเหรอ
ไม่ได้มันมันแรกจากเรื่องนี้
นี่เหรอ
ปอยปอยปอย